แอ๊ดคาราบาว แต่งเพลงใหม่ล่าสุด เตือนสติประชาชน แค่ชื่อเพลงก็สะดุ้งแรง จากกระแสของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในช่วงนี้ที่ออกมาไม่เว้นแต่ละวัน คราวนี้นะแอ๊ดคาราบาวก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเป็นเพลงเพื่อเตือนทุกคน อยากให้รู้เท่าทันภัยค่ะ โดยเพลงที่ว่านี้ก็ใช้ชื่อว่าควายโอนเงินค่ะซึ่งเพลงนี้ก็มีที่มาจากเหตุการณ์จริง เกิดขึ้นกับน้องสาวของพี่เอ็ดดี้คาราบาวที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอก ภายในเพลงมีหลายท่อนในเพลงที่เตือนให้หลายคน รู้ทันถึงภัยมิจฉาชีพค่ะ อย่างเช่นท่อนที่บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังเขาบอก เพราะเขากำลังหลอกให้คุณโอนเงินไปให้ หลากหลายวิธีให้คุณหลงเชื่องมงาย คุณไม่ใช่ควายจงจำไว้ให้ขึ้นใจหรืออย่างบางท่อนก็เตือนว่าอย่าหลงเชื่อเพราะความโลภค่ะ โดยบอกว่าคุณเคยเห็นไหมควายถูกให้ใช้ไปเติมเงิน แปลกใจเหลือเกิน ควายโอนเงินหน้าเหมือนเรา เชื่อเขาเพราะใจเราโลภ ก็คือจุดจบของคนโง่เขลาค่ะ ส่วนเนื้อเพลงเต็มๆจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันต่อไปได้เลยค่ะ